ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
การบ่มเพาะบัวหยกม่วงของเฉินเซี่ยงตั้งแต่แรกเริ่มมีจุดประสงค์เป็นการต่อต้านศัตรูที่ทรงพลังโดยที่ผ่านมาเขาทุ่มเทกับการบ่มเพาะอย่างมีความหวังและปัจจุบันเขายังต้องใช้พลังโลหิตวิญญาณช่วยให้ชัยเหลียนบ่มเพาะกายเนื้อ หากว่านางไม่สามารถช่วยเหลือเขาต่อต้านศัตรูได้เขาจะไม่เพียงสูญเสียทั้งพลังงานและช่วงเวลาแต่เขาจะต้องสูญเสียเมืองเฉินเย่าและอาจรวมไปถึงมิตรสหายอีกด้วย เจ้าโดนรังแกอย่างนั้นหรือ ชัยเหลียนกล่าวถาม มีกลุ่มคนบัดซบต้องการยึดครองเมืองที่ข้าก่อตั้งด้วยน้ำพักน้ำแรง เฉินเซี่ยงบอกเล่าสถานการณ์อย่างรวบรัด ไอ้พวกนี้ไม่เปลี่ยนเลยจริงๆดูเหมือนนิสัยแย่ๆของพวกมันจะไร้ทางแก้ไข ชัยเหลียนแค่นเสียงชิงชังดูเหมือนนางจะมีความคับข้องใจกับขุมกำลังทั้ง5ฝ่าย เจ้าคิดว่าจะสามารถเอาชนะพวกมันได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้ายังไม่รู้ว่าจะมีความแข็งแกร่งแค่ไหนและมันขึ้นอยู่กับกายเนื้อที่บ่มเพาะ ชัยเหลียนกล่าวแน่นอนว่าข้าสามารถบ่มเพาะกายเนื้อได้ด้วยตนเองแต่หากได้รับการส่งเสริมจากภายนอกกระบวนการบ่มเพาะจะเป็นไปอย่างรวดเร็วขณะที่กายเนื้อมีความแข็งแกร่งมากขึ้น เข้าใจแล้วเอาเป็นว่าข้าจะช่วยเหลือเจ้าอย่างเต็มที่ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างจริงจังหลังจากนั้นเขาก็สกัดพลังโลหิตวิญญาณและถ่ายเทเข้าสู่เตาเทพท้าพิภพเพิ่มเติม ด้านนอกเมืองเฉินเย่ามีอาวุธขนาดใหญ่หลายชนิดลอยอยู่บนท้องฟ้า อาวุธเหล่านี้มีขนาดเทียบเท่าภูเขาและมันกำลังจะโจมตีม่านพลังเมืองเฉินเย่า นี่หรืออาวุธต้นกำเนิด เทียนหยวนกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมไม่รู้ว่าม่านพลังเมืองเฉินเย่าจะสามารถต้านทานพวกมันได้หรือไม่ ทันใดนั้นขวานยักษ์ย้ายก็ได้ฟาดสับลงยังม่านพลังเมืองเฉินเย่า ทันทีที่ขวานยักษ์ย้ายสับลงม่านพลังจึงบังเกิดแรงสั่นสะเทือนลุกลามไปทั่วเมืองเฉินเย่า ต้องทราบด้วยว่าอำนาจพลังของขวานยักษ์ย้ายด้ามนี้สามารถตัดพาขุนเขาลูกใหญ่ได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามม่านพลังของเมืองเฉินเย่ามีพลังป้องกันที่กล้าแกร่งและมันทำให้ขวานยักษ์ย้ายสถานกลับในฉับพลัน ถึงแม้เมืองเฉินเย่าจะได้รับผลกระทบจนเกิดแผ่นดินไหวทว่าม่านพลังยังคงปิดกั้นศัตรูเอาไว้ได้ ผลลัพธ์ของการโจมตีครั้งนี้ทำให้ชาวเมืองเฉินเย่ารู้สึกตื่นเต้นเพราะพลังงานที่พวกเขาร่วมแรงร่วมใจปลดปล่อยสามารถเสริมพลังให้กับเมืองเฉินเย่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยามนี้พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับกลำ5ฝ่ายซึ่งถือเป็นการรวมตัวของยอดฝีมือแห่งทวีปตะวันออกเร้นลับหากพวกเขาสามารถต้านทานการบุกรุกครั้งนี้ได้ก็จะเป็นวีรกรรมที่สามารถคุยโวได้ชั่วลูกชั่วหลาน หลายๆคนในที่นี้เคยเผชิญกับการกดขี่ของขุมกำลังมหาอำนาจแต่ปัจจุบันพวกเขากำลังต่อต้านผู้เชี่ยวชาญระดับสูงจากขุมกำลังมหาอำนาจอยู่จริงๆสิ่งนี้ทำให้พวกเขาเกิดความฮึกเหิม ตลอดมาสมาชิกกองกำลัง5ฝ่ายล้วนมองว่าชาวเมืองเฉินเย่าเป็นกลุ่มคนชั้นต่ำไม่ได้มีค่าอันใดในสายตาพวกมัน อย่างไรก็ตามกลุ่มคนที่พวกมันดูแคลนมาโดยตลอดยามนี้ได้มีการผนึกกำลังจนสามารถต่อต้านการโจมตีจากอุปกรณ์ต้นกำเนิดของพวกมันได้ ในยามนี้เจ้าวังเทียนมู่และอีเทียนฉู่ได้เตรียมพร้อมแล้วพวกนางต่างปลดปล่อยอุปกรณ์ต้นกำเนิดของตนออกมาหากม่านพลังเมืองเฉินเย่าพังทลายลงเมื่อใดเมื่อนั้นพวกนางก็จะเข้าต่อต้านเหล่าศัตรู อาวุธต้นกำเนิดจำนวนมากเปิดฉากโจมตีอย่างบ้าคลั่งการโจมตีในแต่ละครั้งจะส่งผลให้ม่านพลังบริโภคพลังงานปริมาณมากแต่โชคดีที่พฤกษามังกรต้นกำเนิดสามารถดูดซาบและถ่ายเทพลังให้กับข่ายพลังป้องกันได้อย่างรวดเร็ว จึงเป็นผลให้ม่านพลังยังคงรักษาเสถียรภาพเอาไว้ได้ ด้วยเหตุนี้ม่านพลังเมืองเฉินเย่าจึงสามารถยืนระยะได้ยาวนาน เหนือท้องฟ้าด้านนอกเมืองเฉินเย่าเนี่ยหลิงฮั่วและชายชราหลายคนกำลังลอยตัวอยู่กลางเวหาพวกมันทุกคนล้วนมีใบหน้าบึ้งตึงดูไม่สบอารมณ์เหมือนกัน พวกมันควบคุมอาวุธต้นกำเนิดโจมตีม่านพลังมาเป็นเวลานานแล้วแต่พวกมันแทบไม่มีความคืบหน้าเพราะม่านพลังเมืองเฉินเย่าช่างทนทานเสียเหลือเกิน ตาเท่านี้หากเป็นเช่นนี้ต่อไปข้าเกรงว่าการทะลวงฝ่าม่านพลังจะมีความยากมากขึ้น ชายชราจากวิหารดวงชะตากล่าวขึ้นพวกเราควรจะตัดวงจรพลังงานของข่ายพลังให้ได้ก่อนแม้วิธีการนี้จะค่อนข้างยุ่งยาก แต่พวกเราอาจมีเพียงทางเลือกเดียวเท่านั้น น้องชายเนี่ยนิกายเจ้าเทียนเป็นผู้นำสมาพันธ์เจ้าที่เป็นตัวแทนนิกายเจ้าเทียนก็ควรพิจารณาและหากทางแก้ไขสถานการณ์โดยเร็วหากยังมัวชักช้าผลมังกรต้นกำเนิดอาจถูกกลืนกินไม่มีเหลือ ชายชราจากนิกายอี้เทียนกล่าว เนี่ยหลิงฮั่วตระหนักดีว่าตนเองจะต้องหาทางแก้ไขสถานการณ์โดยเร็วมิฉะนั้นมันก็อาจสายเกินไป จุดประสงค์ในการบุกรุกครั้งนี้ก็คือการแย่งชิงผลมังกรต้นกำเนิดแต่ถ้าผ่านไปอีก 2-3 ผลมังกรต้นกำเนิดก็อาจไม่อยู่แล้วและที่สำคัญพฤกษามังกรต้นกำเนิดอาจไม่ได้ออกผลอีกครั้งในเร็ววัน ข้ามีวิธีการที่มีประสิทธิภาพนั่นคือการสังเวยอาวุธต้นกำเนิด1หรือ2ชิ้น เนี่ยหลิงฮั่วกล่าวการควบคุมอาวุธต้นกำเนิดให้ระเบิดตัวสมควรมีอานุภาพทำลายล้างเพียงพอจะทำลายม่านพลัง เมื่อได้ยินถ้อยคำของเนี่ยหลิงฮั่วเหล่าชายชราก็หันไปมองหน้ากันเองอย่างประหลาดใจ ปรากฏว่าเนี่ยหลิงฮั่ววางแผนจะสังเวยอาวุธต้นกำเนิดเสียอย่างนั้น วิธีการนี้จะเป็นเรื่องที่คุ้มค่าได้อย่างไร ต้องทราบด้วยว่าอาวุธต้นกำเนิดถือเป็นสมบัติวิเศษที่ไม่อาจประเมินค่าได้แต่เนี่ยหลิงฮั่วกลับต้องการสังเวยเพื่อแลกกับผลมังกรต้นกำเนิดจำนวน10 ผล เหล่าชายชราล้วนมองว่าวิธีการนี้ไม่คุ้มค่าและจะไม่มีใครเอาด้วยกับมันอย่างแน่นอน ใครจะยอมเสียสละอุปกรณ์ต้นกำเนิดก็เชิญแต่ข้าไม่เอาด้วย ชายชรานิกายอีเทียนกล่าวการได้รับอุปกรณ์ต้นกำเนิดไม่ใช่โอกาสที่พบเจอกันง่ายๆเจ้าต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆเนี่ยหลิงฮั่วเจ้าไม่รู้คุณค่าของอุปกรณ์ต้นกำเนิดหรืออย่างไร ชายชราอีกคนกล่าวขึ้นเจ้าคิดได้อย่างไรว่าจะใช้อุปกรณ์ต้นกำเนิดจุดระเบิดใส่ม่านพลังข้าจะไม่ยอมทำเรื่องที่โง่เง่าแบบนั้นอย่างแน่นอน ข้างในนั้นมีอุปกรณ์ต้นกำเนิด2ชิ้น แน่นอนว่ามันคือลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่และระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนพวกเจ้าสมควรรู้ว่าอาวุธต้นกำเนิดทั้งสองสร้างขึ้นจากสองเทพเซียนโดยลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่สร้างจากเทพเซียนเทียนมู่ส่วนระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนก็มาจากเทพเซียนอี้เทียน พูดจบเนี่ยหลิงฮั่วก็มองไปยังชายชราจากนิกายอี้เทียนและกล่าวขึ้นว่าเดิมที่ระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนอยู่ในครอบครองของพวกเจ้ายามนี้เทวีอี้เทียนกำลังจะใช้มันต่อต้านพวกเราแล้วเจ้ามีวิธีเรียกคืนหรือไม่ ข้าไม่รู้ว่าเทวีอี้เทียนทำอะไรกับระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนปัจจุบันมีเพียงนางเท่านั้นที่สามารถควบคุมระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนได้ ชายชรานิกายอี้เทียนถอนหายใจต่อให้ข้าแย่งชิงกลับมามันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เอาเถอะนิกายเจ้าเทียนของข้ายินดีจะสังเวยอาวุธต้นกำเนิดแต่มีเงื่อนไขว่าพวกข้าจะต้องได้รับผลมังกรต้นกำเนิดจำนวน5ผลและที่สำคัญพวกข้าจะต้องได้รับลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่โดยที่พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์แต่ต้อง เนี่ยหลิงฮั่วกล่าวอย่างจริงจังหากพวกเจ้าไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้การร่วมมือจะเป็นอันสิ้นสุดและนิกายเจ้าเทียนของพวกข้าจะเคลื่อนไหวเพียงฝ่ายเดียว กองกำลังของนิกายเจ้าเทียนมีความเด็ดเดี่ยวเป็นอย่างมากซึ่งทำให้กองกำลังอีก4ฝ่ายต้องประหลาดใจไปตามๆกัน ยามนี้หลายคนกำลังคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากสังเวยอุปกรณ์เทพต้นกำเนิด2ชิ้นไปแล้วแต่กลับไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลมังกรต้นกำเนิดได้เมื่อเป็นเช่นนั้นจะไม่ขาดทุนหนักหรอกหรือ ทางด้านเนี่ยหลิงฮั่วไม่ได้พูดว่ามันจะยึดครองระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนเพราะมันรู้ดีว่ากองกำลังจากนิกายอี้เทียนไม่มีทางยินยอม ดังนั้นมันจึงประกาศว่าต้องการได้รับเพียงลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่ อันที่จริงแล้วลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่ก็ถือเป็นอุปกรณ์ต้นกำเนิดของพระมหาวิหารเก้าภพแต่ทว่าพระมหาวิหารเก้าภพอ่อนแอเกินกว่าจะกดดันนิกายเจ้าเทียนจึงทำให้เนี่ยหลิงฮั่วไม่กังวลว่าพวกมันจะมีความขุ่นเคืองหรือไม่ สมาชิกกองกำลังแต่ละฝ่ายล้วนเป็นเสือเฒ่าเหมือนกันการหลังจากตรึกตรองอย่างถ้วนถี่พวกมันตระหนักได้ว่าการสังเวยอุปกรณ์ต้นกำเนิดของนิกายเจ้าเทียนจะเปิดโอกาสให้นิกายเจ้าเทียนมีการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ การเก็บเกี่ยวผลมังกรต้นกำเนิด5ผลพร้อมกับลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่หากเปรียบเทียบกับการสังเวยอุปกรณ์ต้นกำเนิด2ชิ้นก็ยังถือเป็นเรื่องที่คุ้มค่า ด้วยการที่ลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่มาจากเทพเซียนเทียนมู่ก็ทำให้มันเป็นอุปกรณ์ต้นกำเนิดที่ทรงพลังและมีค่าสูงกว่าอุปกรณ์ต้นกำเนิดหลายๆชนิด ยามนี้ใบหน้าของสมาชิกพระมหาวิหารกาบดูไม่ดีนักพวกมันรู้ว่านิกายเจ้าเทียนจงใจกลั่นแกล้งพวกมันเพราะการครอบครองลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่ของนิกายเจ้าเทียนจะถือเป็นการตัดโอกาสพัฒนาความแข็งแกร่งของพระมหาวิหารเก้าภพไปในที ทางด้านสมาชิกนิกายอีเทียนสามารถเล็งเห็นถึงประเด็นนี้ซึ่งพวกมันยังคาดเดาได้ว่าหากไม่ได้เข้าร่วมการผนึกกำลังในครั้งนี้นิกายเจ้าเทียนจะต้องมีระฆังศักดิ์สิทธิ์อีเทียนเป็นเป้าหมายเช่นกัน พวกเจ้าตัดสินใจได้แล้วหรือยัง เนี่ยหลิงฮั่วกล่าวถามอย่างเย็นชาพวกเรานิกายอี้เทียนยอมสละอุปกรณ์เทพต้นกำเนิดถึง2ชิ้น ฉะนั้นพวกเราสมควรได้รับผลมังกรต้นกำเนิดมากกว่าหากพวกเจ้าไม่เห็นด้วยก็อยู่เฉยๆขอเตือนว่าอย่าคิดจะเข้าไปฉกชิงผลมังกรต้นกำเนิดเพราะมันจะเป็นของพวกข้าทั้งหมด10ผล เนี่ยหลิงฮั่วพยายามพูดกดดันเพื่อให้ฝ่ายอื่นๆรีบตัดสินใจ เหล่าชายชราจากกองกำลังอื่นนึกสาปแช่งไปยังเมืองเฉินเย่าหากข่ายพลังเมืองเฉินเย่าไม่ได้กล้าแกร่งเช่นนี้พวกมันก็จะสามารถบุกเข้าไปปล้นชิงผลมังกรต้นกำเนิดได้โดยง่าย อย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งของม่านพลังก็ทำให้พวกมันต้องตัดสินใจยากและถูกกองกำลังนิกายเจ้าเทียนกดดันหนัก ด้วยผลมังกรต้นกำเนิดจำนวน10ผลหากนิกายเจ้าเทียนเหมารับไปทั้งหมดก็จะสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งได้อย่างก้าวกระโดดและทิ้งห่างขุมกำลังอื่นๆไกลออกไป ถึงแม้ว่ากองกำลัง4ฝ่ายจะยอมตกลงแต่นิกายเจ้าเทียนก็ยังจะได้รับผลมังกรต้นกำเนิด5ผลและสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งได้มากกว่าขุมกำลังอื่นอีก4ฝ่าย จะอย่างไรก็ตามแต่กองกำลังทั้ง4ฝ่ายไม่เต็มใจจะสละอุปกรณ์ต้นกำเนิดของตนเองดังนั้นพวกมันจึงไม่มีสิทธิ์จะต่อรองใดๆวิหารดวงชะตาของพวกเราเห็นด้วยกับแผนของตาเท่าเนี่ย ชายชราจากวิหารดวงชะตากล่าว พระวิหารหกชะตาเห็นด้วยเช่นกันชายชราจากพระวิหารหกชะตากล่าวแต่ข้ามีข้อสงสัยอย่างหนึ่งจะสอบถามหากนิกายเจ้าเทียนรับผลมังกรต้นกำเนิดไป5ผลก็ย่อมเหลืออีก5ผล ฉะนั้นพวกเราที่มี4ฝ่ายจะแบ่งกันลงตัวได้อย่างไร นั่นมันเป็นปัญหาของพวกเจ้า เนี่ยหลิงฮั่วหัวเราะแต่ถ้าพวกเจ้าหาทางออกไม่ได้นิกายเจ้าเทียนจะรับผลมังกรต้นกำเนิด6ผลเพื่อให้พวกเจ้าแบ่งกันอย่างลงตัว เชื่อว่าพวกข้าจะสามารถแบ่งกันได้อย่างลงตัว ชายชราจากพระมหาวิหารเก้าพรีพูดทันทีพระมหาวิหารเก้าภพเห็นด้วยกับแผนของอาวุโสเนี่ยอย่างไรก็ตามพวกข้ามีคำขอเล็กน้อยจะรบกวนอาวุโสเนี่ยพวกเราอยากจะขอตรวจสอบลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่เพื่อเก็บข้อมูลสักเล็กน้อย ย่อมได้ เนี่ยหลิงฮั่วพยักหน้าอันที่จริงเนี่ยหลิงฮั่วก็ต้องการให้พระมหาวิหารเก้าภพช่วยตรวจสอบลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่เช่นกันเพื่อที่มันจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีใช้งานที่ทรงพลัง ก่อนหน้านี้พระมหาวิหารเก้าภพเชื้อเชิญให้วังเทียนมู่เข้าร่วมขุมกำลังก็เป็นเพราะพวกมันคาดหวังว่าจะได้รับเบาะแสเกี่ยวกับลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่ อย่างไรก็ตามเจ้าวังเทียนมู่ไม่เคยเปิดเผยว่าลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่อยู่ในครอบครองของนางและพวกมันเพิ่งจะได้รู้ว่าเจ้าวังเทียนมู่ครอบครองลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่ก็เป็นครั้งที่เจ้าวังเทียนมู่เข้าต่อต้านเนี่ยหลิงฮั่วในการบุกรุกครั้งก่อน พวกเรานิกายอี้เทียนขอแสดงจุดยืนอีกครั้งว่าเทวีอี้เทียนที่อยู่ในเมืองเฉินเย่าไม่ได้อยู่ภายใต้คำสั่งของพวกเราแต่กระนั้นระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนก็ยังเป็นสมบัติของพวกเราชายชรากล่าว อย่าห่วงพวกข้าไม่คิดจะครอบครองระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียน เนี่ยหลิงฮั่วกล่าวมันรู้ดีว่าหากทำการยึดครองระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนในครั้งนี้สมาชิกนิกายอี้เทียนจากทะเลเทพจักรวาลก็จะโผล่มาเล่นงานมันอย่างแน่นอน ถ้าเช่นนั้นมาเริ่มกันเลย ชายชรานิกายอี้เทียนกล่าว ในยามนี้อุปกรณ์ต้นกำเนิดหลากหลายชนิดได้ลอยออกห่างม่านพลังและมีเพียงดาบเล่มยักษ์ย้ายที่ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ดาบยักษ์ย้ายเล่มนี้เป็นอาวุธต้นกำเนิดของเนี่ยหลิงฮั่วแต่มันไม่คิดจะใช้ดาบยักษ์ทำการสังเวยเป็นลำดับแรกโดยปลดปล่อยเป็นเจดีย์สีแดงขนาดใหญ่ยักษ์ย้าย เจดีย์สวรรค์เจ้าเทียนสิ่งนี้เป็นอุปกรณ์ต้นกำเนิดที่ขึ้นชื่อของนิกายเจ้าเทียนไม่นึกเลยว่านิกายเจ้าเทียนตั้งใจจะใช้มันสร้างพลังระเบิดจริงๆชายชราวิหารดวงชะตาอุทานขึ้น เจดีย์สวรรค์เจ้าเทียนลอยตัวสูงขึ้นและสูงขึ้น ครั้นจึงกลับหัวและพุ่งโถมลงต่ำด้วยความเร็วสูง พวกมันคิดจะระเบิดอุปกรณ์ต้นกำเนิดเพื่อทำลายม่านพลัง อี้เทียนฉู่กล่าวไปยังเจ้าวังเทียนมู่อย่างเร่งรีบพวกเราต้องสนับสนุนม่านพลัง กล่าวจบอี้เทียนฉู่ก็แค่นเสียงควบคุมให้ระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนลอยไปยังตำแหน่งที่เจดีย์สวรรค์เจ้าเทียนโถมตัวลงมา เจ้าวังเทียนมู่ได้ควบคุมลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่ซ้อนเข้าไปด้านในของระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครรับรู้ได้ว่าลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่มีการเคลื่อนไหวอย่างไรและจะมีเพียงอี้เทียนฉู่กับเจ้าวังเทียนมู่เท่านั้นที่รู้ เนื่องด้วยเจ้าวังเทียนมู่มีวิธีใช้งานลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่ที่ทรงพลังและนางต้องการปกปิดการเคลื่อนไหวในครั้งนี้เพื่อไม่ให้พระมหาวิหารเก้าภพได้ล่วงรู้ ครั้นแล้วเจดีย์สวรรค์เจ้าเทียนก็พุ่งกระแทกม่านพลังและประตูพลังระเบิดอย่างรุนแรง พลังระเบิดของเจดีย์สวรรค์เจ้าเทียนสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเมืองเฉินเย่าขณะที่จุดเกิดเหตุปรากฏแสงจ้าจึงไม่มีใครสามารถสังเกตเห็นอะไรได้ ยามนี้ม่านพลังยังไม่แตกตัวแต่ทว่าชาวเมืองเฉินเย่าต่างได้รับผลกระทบจากพลังระเบิดที่รุนแรงขณะที่ตัวอาคารในเมืองหลายแห่งเกิดการทรุดตัวอย่างฉับพลัน แม้ตัวอาคารหลายๆหลังจะพังพินาศแต่ตราบใดที่เมืองไม่ถูกยึดครองพวกเขาก็สามารถซ่อมแซมหรือสร้างใหม่ได้ ชาวเมืองทุกคนตระหนักได้ว่ากองกำลัง5ฝ่ายกำลังลงทุนครั้งใหญ่โดยใช้อุปกรณ์ต้นกำเนิดอันทรงพลังเป็นเครื่องสังเวยในการทำลายม่านพลัง แม้การระเบิดครั้งนี้จะสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวเมืองเฉินเย่าแต่พวกเขาก็ยังคงปลดปล่อยพลังงานให้พฤกษามังกรต้นกำเนิดดูดซาบ มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง จู่ๆหลี่หมินชิงก็ตะโกนขึ้น เมื่อแสงจ้าจางลงหลายคนจึงมองเห็นดาบยักษ์ย้ายของเนี่ยหลิงฮั่วประตูแสงเรืองรอง เนี่ยหลิงฮั่วคาดเดาไว้แล้วว่าอุปกรณ์ต้นกำเนิดเพียงชิ้นเดียวย่อมไม่เพียงพอที่จะทำลายม่านพลังเมืองเฉินเย่า ดังนั้นมันจึงตัดสินใจใช้อาวุธต้นกำเนิดของตนเป็นเครื่องสังเวยชิ้นที่ 2เนี่ยหลิงฮั่วตระหนักดีว่าหากการเคลื่อนไหวครั้งที่สองทิ้งระยะนานเกินไปก็จะไม่สามารถทำลายม่านพลังได้ประเด็นนี้ทำให้มันตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในการสละอาวุธต้นกำเนิดของตน ดาบยักษ์ย้ายพุ่งกระแทกม่านพลังและระเบิดตัวอย่างรุนแรงและแล้วม่านพลังเมืองเฉินเย่าก็ถูกทะลวงด้วยอำนาจพลังที่เกินกว่าจะต้านทานได้ เดชบุญที่ยังมีระฆังศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนและลูกแก้วสวรรค์เทียนมู่เข้าต้านทานมิฉะนั้นชาวเมืองเฉินเย่าหลายคนจะต้องตกตายด้วยพลังระเบิดครั้งนี้ หลังจากม่านพลังถูกทะลวงชาวเมืองเฉินเย่าก็รีบวิ่งเข้าสู่พฤกษามังกรต้นกำเนิดในทันทีเพราะหลี่หมินชิงได้ประกาศไว้ว่าหากม่านพลังถูกทะลวงฝ่าทุกคนจะต้องเข้าไปหลบภัยในพฤกษามังกรต้นกำเนิด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ